หนึ่งสิ่งที่เราต้องู้จักในการเทรด b x trade หรือว่าเทรดในรูปแบบของ b บเวฟสั้นก็คือการวิเคราะห์แท่งเทียนนะทุกคนสบายดีมั้ยทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าส,สู่ช่องยูทูปของตัวเอเนอหนึ่งเนาะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์แท่งเทียนในการเข่าเ r อร์เพื่อที่ว่าจะเก่งกำไรจากตลาด b x trade เนาะสำหรับตัวของ b i n a r trade man เท่าเทรดในความเฟรม30วินาทีเนาะฉะนั้นมันมีความสำคัญหลายเนาะต้องการวิเคราะห์แท่งเทียนเนาะทุกๆออเดอร์ท,ที่เราเข้าไปจะฟนะิตตัวใน ในกับแท่งเทียนเลยถ้าว่าเฮาวิเคราะห์แท่งเทียนของราคานั้นถูกต้องแน่นอนุกคนเนาะเฮาเก่งในการวิเคราะห์แทงเทียนเฮาจะบ่มีการขาดทุนในการเทรดเนาะก็เป็นส่นหน่อยเนาะและก,การเบิ่งแนวโน้มของตลาดกัเป็นสิ่งที่จะไปเห็น,นกันนะกคนเนาะอ่ะสุดท้ายเมือนี้เลยนะทุกคนจะมาวิเคราะ ian, นะห์แทงเทียนเนาะหู้แค่สิ่งนี้ทุกคนก็สามารถที่ว่าจะสร้างเงินกบมันได้แล้วนะคุนเะนาะโอเคเนาะใส่งบอยู่60สเหรียญแล้วสาหรับตัวเองจะเทรดเนาะอ่าสาหรับ อ่ามือนี้จะอ,อ่าเบิ้งไม่นี่น้ำกัดตรงนนเนาะเบิ้งมือกี้แป้นโอเคถือ,อว่าแห้งซื้อมีหลายดันราคาขึ้นไปทว่าแท่งเทียนในรูปแบบกรณีแบบนี้โอกาสที่มันจะขึ้นตอมีสูงสั้นไม่นี่ตามอเดอร์บายขึ้นไปเนาะแต่ก็มีให้ขายกดราคาลงมานหน่อยๆ่อเนาะในในช่วงท่ายเนาะมีแห้ขายกดราคาลงมานหน่อยๆ่อยเนาะแต่ก็ยังเสื่อในรูปแบบนี้เนาะโอกาสที่มันจะขึ้นไปต่อก็มีที่กันเพราะว่าสังเกตจุดนี้เนาะอ่าจุดนี้คือจุดต่ําสุดของราคาเนาะนั้นโอกาสที่มันจะก่อโตขึ้นไป ยกระดับของราคาขึ้นไปต่อก็มีอันนี้เป็นราคาของทองคำนะตัวนเทร่ทองคำนะมึงต้องกันทุกคนอ่าดีตขึ้นไปแล้วเนะาะอีกไปหนึ่งลูกคืนได้บวบอคนได้บอหนิ่งแค่เนาะไม่แรกเท่านี้โอเคสวยงามสวยงามอ,อ่ามาตอนน่อทุกคนอ่ามาต่อกันเนาะสำหรับไม่แร็กเขาวินไปก่ที่ว่าเกือบที่ว่าจะขึ้นหัได้เนาะอ่าแสดงว่าให้ขายกดาราคาลงมาอีกโอเค ถ้าเรายนได้พูปแบบนี้แสดงว่าเท่งขายอยู่จุดนี้เนาอยู่ในโซนนี้หลายแล้วก็เท่งเทียนเตะเท่งเทียนเขียวน,นี่เป็นเสียราคาลงมาแหงเนาะไม่นี่จะเขาอีกสามสิบเนาะโอเคไม่นี่จะจะขายลงมาเด้จะขายลงม,มาเนาะเพราะว่าเห็นจุดนี้เนาะที่ว่ามันขึ้นไปต่ำในอดีตแล้วเห่งขายพยายามกดราคาลงมาไม่ที่ยังเ้าวินเนี่เกือบที่ว่าจะโบวินเนาะมีงขายแต่ราคาลงมาแหงเนาะโอเคทุบต้นลงมาแหงเนาะอันนี้เป็นการวิเคราะห์แท่งเทียนทุกคนเด้อ คิดว่าลงมาเหยวเนาะลงมาเหวเนาะอ่าโอเคเนาะลงมายาวๆแบบนี้มวยปัญหาทุกคนไม่นี้มั่นใจเลยนเนาะออกมาแบบนี้มั่นใจเลยเนาะโอเคง,งามๆทุกคนง,งามๆเนาะอ่ามาในร้อยเปอร์เซ็นต์แล้เนาะงบหกสิบมาในร้อยสิบเจ็ดแล้วเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนะานนะนะโอเคเนาะมาจะมาแบ่งปันอีกหนึ่งไมนะ้เนาะ แน่นอนในรูปแบบนี้คิดว่าแห้งขายดันราคาลงมาหลายทุกคนเนาะแห้งขายดันราคาลงมาหลายฉะนั้นถามว่าเจอในรูปแบบนี้แน่นอนตัวเองยังเสื่อมั่นว่าแห้งขายจังใดมันก็จะลงต่อเนาะฉะนั้นในไม่นี่มันใจเลยทุกคนเนาะมันใจโอเคมาขายต่อนักทคนตามขายเ้วมาเลยเนาะซึ่งแห้งขายทุบเทราคาลงมาคุณแห้งเนาะฉะนั้นตลาดกําลังดีบโตลงมาเนาะมานี่ตัวเองเอกอินเลยขายลงมาทุกคนเนาะร้อยสิบเจ็ดเียนไปทางต้นทุนกําไรเบิร์เลยเนาะ ที่ว่าทุ่มที่ขายลงม,มาในแม่นี่เนาะเบื้องจากจุดนี้เนาะที่ว่าราคาทุบลงม,มาแหงเนาะและการท่งเทียนแดงดันราคาลงมาต่อเนาะมาเบื้องต้นกันทุกคนจะลงม,มาปิดเอาไส้ของแท่งเทียนแดงนี่ด้บอลเพราะว่าตลาดอยู่ในโน้มของค่าลงทุกคนเนาะโอเคเนาะอ่าสวยโอเคเปลี่ยนงบลานกีมาสู่สองร้อยไปเนาะหุมห้าสิบเนาะมาได้สองร้อยสิบแปดเนาะการชื่อว่า ประมาณ2องรประมาณฮาลานกลมกลเนาะแสดงว่ามื่อนี้ได้กำไรอยู่ีล้านจีบในการเทรดใบเรืสั้นในการเทรดแพลตฟอร์มบีเอ็กซ์เทรดเนาะในมื่อนี้เนะทุกคนเนาะสามไม่ติ๊กติ๊กเนาะเป็นการวิเคราะห์แท่งเทียนเนาะอันนี้เป็นรูปแบบของการวิเคราะห์แท่งเทียนได้ของสบับของตัวเองที่ว่าวิเคราะห์นะทุกคนเนาะอ่ะกัสมีประมาณนี้สําหรับในคลิปนี้ผู้ใดที่ว่าอยากจะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคการวิเคราะห์แท่งเทียนก็สามารถเข้ามาห่วงเอาวิทยาลัยอคาเดมี่ได้เนาะซึ่งเป็นทีมของตัวเองเนาะ กามีมีลายโค้ดหลายอาจารย์ที่ว่าสอนในการวิเคราะห์ในการเทรดเนาะโอเคนะทุกคนเนาะสำหรับในมินี่ก่ได้กำไรมากเกินเป้าเนาะเจอไม่มั่นใจก็บออินเลยเนาะแต่ชัว่าบวกมาหลายอยู่นะบวกมาหลายอยู่แต่ชัว่าทำกำไรกับยีเทรดได้หลายเปอร์เซ็นต์เหมือนนี้เนาะแต่จะยุดประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาแชร์เทคนิคใหม่ท่าทุกคนเนาะโอเคบายบายเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปใหม่มาหาเงินกับตัวเองในคลิปต่อไปโอเคสำหรับนะ okay. คลิปนี้บายบายทุกคนเนดะ้อ